กาฬสินธุ์นี่แหละ โอ้ได้แต่โฆษณากาแฟว่าต้องตื่น ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเพราะเอาทุกสมุทัยนิโรธมรรคขึ้นนายกเหรอครับ คือ ผมพยายามจะไม่จำกัดเรื่องของ
เป็นการบังคับ ได้อยู่ครับแต่ว่า
โอ้ผมชอบนี่มากเลยครับ น้อง น้องครับ เรื่องนี้อึ้ง เหมือนหนูอกหักมาเลยนะ เขาวงการพระพุทธศาสนาทันที หลวงพี่นิติพึ่ง มาฐานนี่เลยวะ สุดยอดเรื่องตัวเลยเอา นี่มันรักโรแมนติกชัดๆเลย เอา มวนได้เหรอ แต่ขนาดเบิ้งซื้อเรื่องก็ซื้อกับมวนนะเนาะ ได้ชื่อยังครับ
เอาเยอะๆหน่อย
ได้แล้วใช่ไหมครับได้ชื่อได้เนื้อหาเสร็จแล้วโอเคครับ ที่ภูเก็ตอีสานนะครับ
รักความห่วงใย
ร้อยเอ็ด สรุปได้หรือยังคือหลวงพี่คือที่พึ่งใช่ไหม
สงสารเขาเมื่อเขาเดือดร้อน
โอเค เอา
8 ปีผ่านไปก็ยังรักษาไม่ได้เหมือนเดิมประมาณนี้ครับ ก็คือ8 ปี ที่รอคอย
ชื่อที่ทำให้เขา8 ปีเนี่ย
อันนี้เขาคือได้หลักถ้ำแล้ว
ไม่ได้
เรื่องนี้มันต้องมี
มันต้องมีเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เรากำหนดกับชื่อเรื่องกับเนื้อหา แล้วทำไมไม่เอา1 ปีล่ะทำไมแค่ศีลห้าทำไมต้องถึง8 ปี เพราะเหตุผลอะไรเพราะพลัดพรากเหตุของการพลัดพรากคืออะไร อันนี้ต้องไปดูว่าเนื้อหามันจะเข้าธรรมะแบบไหนเพราะฉะนั้นว่า8 ปีที่เราคอยถ้าท่านอาจารย์ตั้งโจทย์แบบนั้นศีลห้าก็ลองไปคิดดูว่ามันจะยังไงใน8 ปีอันนี้ผมให้แนวคิดเพิ่มเติมไม่เฉยนะครับว่าเฮ้ย มันใช่ถ้าเวลาเราคิดงานเราทำงานเราจะนึกออก
พรหมวิหารสี่มีอย่างเนี้ย
ครับผม
เพิ่นเว้าเสร็จปุ๊บเขาก็ตัด
สั้นๆชื่อเรื่องเรื่องตื่น
ไป
ตื่นครับ
การแสดงเลย
เนื้อหาประมาณไหนครับ
เนื้อหาประมาณแบบ
ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
อยู่ในโลกมโน ว่ามีคนมาจีบเยอะมีผู้ชมประมาณนี้
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ เนื้อหาที่ผมเป็นห่วงคือที่ในความฝันของน้อง ฝันยังไงที่มันจะโดนใจผู้ชม
ใช้มือถือถ่ายตัดออกมาเข้าใจรู้เรื่อง นะครับ
เอาออกอีกก็ได้ออกอีกก็ได้
ผมหอดใส่แล้วผมเฮา ขนาดแต่เติ้นยังเหียแตกแล้วนี่